สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะงงขอบอกว่าชุดวันนี้ที่ใส่อยู่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่จะเล่านะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรากลับมาพบกันในทุกวันพุธเช่นเคยค่ะ ที่วิวจะนำเอาบทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมาเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งตอนในวันนี้นะคะ เป็นตอนที่หลายคนขอกันมาเยอะมาก แล้วจริงๆแล้ววิวก็เคยเล่าไปแล้วประมาณรอบถึงสองรอบด้วยกันนะคะ ตอนที่ยังเล่าไม่ประติดประต่อกันเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เราจะเล่าซ้ำอีกครั้งค่ะ เพราะว่าเรื่องมันจะได้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากฟังตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็กดไปดูได้ตรงนี้เลยค่ะ วิวทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากฟังอย่างรวดเร็วนะคะ แค่ สิบ นาทีจบก็ตรงนี้เช่นกันค่ะ เอาละนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เพราะเชื่อว่าทุกคนติดตามวิวครบทุกช่องทางแล้วนะคะ ดังนั้นพร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วหนุมานกับนิลพัฒน์เนี่ยได้รับคำสั่งให้ไปขนหินมาจองถนนข้ามไปที่กรุงลงกาใช่ไหมคะ แต่ลิงทั้งสองตัวเนี่ยเกิดทะเลาะกันวุ่นวายจนในที่สุดนิลพัฒน์โดนส่งกลับเมือง ส่วนหนุมานเนี่ยได้รับการคาดโทษนะคะว่าให้ขนหินไปถมถนนให้เสร็จภายใน เจ็ด วัน ถ้าไม่เสร็จใน เจ็ด วันรับรองว่ามีโทษใหญ่แน่ๆหนุมานนะคะก็เลยจัดการเริ่มขนหินมาถมถนนตั้งแต่นั้นค่ะ ระหว่างนี้นะคะก็มี side story เล็กๆนะคะที่สนุกพอสมควรนะคะเป็นเรื่องราวของนิลที่ชื่อว่านิลราชค่ะนิลราชนี่เป็นลิงหนึ่งตัวที่อยู่ใน สิบแปด มงกุฎนะคะ ซึ่งนิลราชเนี่ยแต่ก่อนเคยไปมีปัญหากับพระฤาษีองค์นึงคือไปแกล้งพระฤาษีนั่นแหละแล้วก็เหมือนเอาไม้เท้าของพระฤาษีไปซ่อนไปซ่อนไว้ในน้ำก็เลยโดนพระฤาษีสาปเข้าให้นะคะบอกว่าให้นิลราชเนี่ยจับอะไรโยนลงน้ำให้มันจมอยู่ตรงนั้นหมดเลยคือไม่มีวันลอยดังนั้นถ้าสมมติจะไปลอยกระทงก็ลอยไม่ได้นะกระทงจมหรือว่าจะแบบเล่นโยนหินเนี่ยจุดๆโยนไปก็โยนไม่ได้นะคะหินจมอะไรทำนองนี้แต่ว่าพระฤาษีสาปไว้บอกว่าให้เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเป็นพันปีเลยจนกว่าวันไหนนะคะที่พระนารายณ์จองถนนข้ามไปที่กรุงลงกาเนี่ยแล้วนิลราชเป็นคนรับหินทุกก้อนเนี่ยโยนลงไปในทะเลด้วยตนเองเมื่อนั้นนะคะนิลราชก็จะพ้นคำสาปค่ะซึ่งแน่นอนว่าด้วยคำสาปทิ้งอะไรลงไปจะจมอยู่ตรงนั้นไม่เลื่อนไหลขยับเขยื้อนไปไหนเลยดังนั้นก็ชิวไงต่อให้หินก้อนเล็กก้อนใหญ่ถ้านิลราชเป็นคนโยนลงไปมันก็จะจมปึ้งอยู่ตรงนั้นนะคะดังนั้นนะคะเมื่อพระรามรู้ข้อนี้พระรามก็เลยบอกว่าโอเคงั้นทุกคนขนหินมากองไว้ที่ริมน้ำนะแล้วให้นิลราชเป็นคนโยนหินทุกก้อนลงไปในน้ำค่ะซึ่งนิลราชก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะทำทำทำถนนก็ขึ้นเร็วมากเพราะว่านิลราชนี่โยนอะไรลงไปก็อยู่ตรงนั้นนึกสภาพปกติเวลาเราเอาหินโยนลงน้ำแบบมันก็ต้องมีแบบน้ำพัดอะไรพัดกระจัดกระจายไปตรงไหนตรงนั้นบ้างแต่ว่าด้วยฝีมือนิลราชนะทำให้หินแบบอยู่ตรงเป๊ะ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 เลยนะคะถนนก็สร้างขึ้นเร็วมากปับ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 ไปอีกนิดเดียวจะถึงกรุงลงกาแล้วค่ะแน่นอนว่ายักษ์ในกรุงลงกาก็ไม่ได้โง่มันก็ต้องมีการตรวจตราอะไรต่างๆใช่ไหมคะมันก็เห็นก็วิ่งไปแจ้งทศกัณฐ์นะคะว่าแบบโอ้ยท่านทศกัณฐ์แย่แล้วตอนนี้นะฝูงลิงเอาหินมาถมลงน้ำกลายเป็นถนนใกล้จะมาถึงเมืองเราแล้วเราจะทำยังไงกันดีซึ่งทศกัณฐ์นะคะได้ยินอย่างทศกัณฐ์แบบอุตะมันจะมาถึงตัวเราแล้วมันจะมาถึงตัวเราแล้วแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทำยังไงดีอ่ะไม่เป็นไรจำได้ตอนนู้นที่ฉันไปซนไว้ตรงนู้นตรงนี้จำได้ว่ามีลูกสาวอยู่คนนึงกับนางปลา ชื่อว่านางสุพรรณมัจฉาตอนนี้นางสุพรรณมัจฉาอยู่ในถ้ำกลางน้ำอ่ะเสนาไปเรียกลูกสาวสุดที่รักของข้าขึ้นมาสิซึ่งแน่นอนนะคะเสนาก็ต้องแหวกน้ำลงไปก็ไม่รู้ว่าใช้เทียนระเบิดน้ำสำนักเดียวกับไกรทองหรือเปล่านะแต่ก็แหวกน้ำลงไปที่ถ้ำใต้ทะเลค่ะแหวกลงไปถึงเนี่ยนะคะก็ไปเจอนางสุพรรณมัจฉาแล้วก็บอกว่าพ่อให้มาตามพ่อเนี่ยบอกว่าให้ขึ้นมาบนบกมาหาหน่อยสุพรรณมัจฉานะคะก็เลยขึ้นมาบนบกมาหาพ่อค่ะซึ่งตรงเนี้ยหลายๆคนน่าจะเข้าใจว่าสุพรรณมัจฉาเป็นนางเงือกเหมือนแบบนางเงือกฝรั่งนะคะว่าแบบครึ่งล่างเป็นเงือกเป็นอะไรอย่างนี้จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะถ้าไปอ่านในตัวบทในตัวกลอนดีๆเนี่ยตีความได้ว่าจริงๆแล้วสุพรรณมัจฉามีขานะคะอาจจะเป็นแบบเป็นคนทั้งตัวนี่แหละแค่มีหางปลาโผล่มาดุกดิกดุกดิกด้านหลังคล้ายๆกับที่เราเห็นในตัวโขนประมาณนั้นค่ะ
ถึงแม้เราจะบอกว่านางสุพรรณมัจฉามีขานะคะแต่ว่าหลายคนก็อาจจะยังเอ๊ะๆอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยคิดไปเองหรือเปล่าดังนั้นขอแทรกตรงนี้นิดนึงเข้าไปดูเรื่องนางสุพรรณมัจฉากันดีกว่าค่ะคือตามตัวบทเนี่ยนะคะถึงจะบอกว่าที่อยู่ของนางสุพรรณมัจฉาอยู่กลางน้ำนะคะตามที่มโหธรซึ่งเป็นเสนายักษ์เนี่ยเข้าไปดูนะคะที่บอกไว้ว่าครั้นถึงที่อยู่เยาวมานในกลางชลธารสมุทรใหญ่ก็คือแปลว่านางสุพรรณมัจฉาอาศัยอยู่กลางมหาสมุทรใช่ไหมคะแต่นางสุพรรณมัจฉาไม่ได้ไม่มีขานะคะเพราะว่าในตัวบทเนี่ยบอกไว้ว่าได้แจ้งแห่งคำเสนีก็รีบจรลีขึ้นมาจรลีแปลว่าเหมือนเดินทางอ่ะอันนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะคะแต่ตอนที่นางสุพรรณมัจฉาเนี่ยรับคำสั่งจากทศกัณฐ์เสร็จเรียบร้อยนะคะตอนที่นางจะกลับที่อยู่ของตัวเองเนี่ยนะคะในตัวบทกล่าวไว้ว่าว่าแล้วถวายอภิวาทแทบบาทพญายักษ์ศรียุรยาตนาฏกรจรลีไปยังที่อยู่อรไทยยุรยาตคำนี้ชัดเจนเลยค่ะคำคำนี้แปลว่าเดินดังนั้นถ้าจะบอกว่านางสุพรรณมัจฉามีหางแบบ Little Mermaid แบบ Ariel เนี่ยแน่นอนว่านางต้องเดินไม่ได้นะคะดังนั้นนี่เป็นหลักฐานว่านางสุพรรณมัจฉามีขาค่ะ
Life is sweet here, we got the beat here naturally. Even.
ทำนองนั้นเลยนะ summon มาแล้วก็แบบอ่ะฝูงปลาทุกคนตอนนี้เรามีงานต้องทำไปไปลุยกันเถอะฟังดูสุพรรณฉาเหมือนเป็นแบบเจ้าหญิงดิสนีย์ป่ะมีความสามารถสั่งสัตว์ให้ช่วยงานได้ด้วยนะ ว่าแล้วนะคะสุพรรณมัจฉาก็ไปควบคุมฝูงปลาค่ะฝูงปลาก็หยิบหินไปทิ้ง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 วุ่นวายใต้ทะเลไปหมดตัดภาพมาที่ฝั่งฝูงลิงค่ะฝั่งฝูงลิงเนี่ยเอาหินถมถนนมาก็เห็นความคืบหน้าเวลาเราทำอะไรสักอย่างเราเห็นความคืบหน้าของมันใช่ไหมก็ถมมาถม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 มาเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆหินหายไปอ่ะทำไมเมื่อกี้มันแบบไปถึงตรงนู้นแล้วทำไมหินมันค่อยๆหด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 ลงมามีอะไรสักอย่างผิดปกติแล้วนะคะสุครีพกับหนุมานก็มีการคุยกันเกิดขึ้นดังนั้นนะคะสุดท้ายแล้วสุครีพก็เลยสั่งหนุมานบอกว่าหนุมานลงไปดูหน่อยเกิดอะไรขึ้นใต้นั้นหนุมานนะคะด้วยความโกรธมากและนี่คือความรับผิดชอบของตัวเองล้วนๆเลยว่าแบบถ้าสมมติว่าถมหินไม่เสร็จภายในเจ็ดวันเนี่ยแน่นอนว่าได้ตัวเองได้รับโทษใหญ่แน่ๆเลยนะหนุมานเลยแหวกน้ำลงไปนะคะด้วยความโกรธสุดขีดหนุมานลงไปแบบเฮ้ยนี่คืออะไรทำไมเหล่าปลาพวกนี้ถึงมาคาบหินของพวกเราหนีไปหมดเลยไม่ได้การแล้วหนุมานก็ชักอาวุธประจำตัวของตัวเองออกมาค่ะไล่ฟันฝูงปลาแบบแดงฉานแบบเป็นทะเลเลือดเลยนะคะฟันไปฟันมาเอ๊ะนั่นใครนะเหมือนจะเห็นอะไรสักอย่างแวบๆหน้าตาเหมือนมนุษย์นะเป็นผู้หญิงซะด้วยต้องเป็นเจ้านายของมันแน่ๆเลยว่าแล้วนะคะหนุมานก็รีบว่ายน้ำพุ่งเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะซึ่งสุพรรณมัจฉาที่กำลังควบคุมฝูงปลาอยู่สุพรรณมัจฉาก็แบบโอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้วศัตรูลงมาแล้วสุพรรณมัจฉานะคะพยายามจะว่ายน้ำหนีเข้าไปซ่อนในฝูงปลาอะไรต่างๆนานาแต่สุดท้ายถามว่ารอดไหมไม่รอดนะคะหนุมานก็บุกไปรวบตัวมาได้นะคะซึ่งด้วยความที่อยู่ใต้น้ำนะการรวบตัวก็คือแบบก็รวบเลยรวบเสร็จปุ๊บก็แบบเจ้าเป็นใครมาจากไหนอธิบายเดี๋ยวนี้นะตอนแรกด่านะด่าหยาบคายเลยด่าเสร็จปุ๊บสุพรรณมัจฉากลัวสุพรรณมัจฉาแบบ กลัวแล้วค่ะบอกอยากรู้อะไรบอกหมดเลยสุพรรณมัจฉาก็เลยเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้หนุมานฟังหมดเปลือกเลยนะคะไม่มีการแบบคิดจะโกหกโกหกอะไรทั้งสิ้นเล่าหมดเลยบอกว่าข้าเป็นลูกทศกัณฐ์ทศกัณฐ์สั่งว่าให้เอาปลามาขนหินออกไปนิดสุพรรณมัจฉาถึงขั้นที่บอกว่าได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะถ้าปล่อยข้าไปนะเดี๋ยวข้าให้ปลาเอาหินมาคืนก็ได้อะไรทำนองนี้นะซึ่งถามว่าหนุมานได้ฟังแบบนั้นปุ๊บหนุมานจะรับข้อเสนอไหมหนุมานต้อง ยังไม่รับค่ะเพราะหนุมานไม่สนใจแล้วว่าตอนนี้ขนหินสร้างถนนอะไรอยู่หนุมานสนใจว่าไอ้ที่อยู่ในมือตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วเป็นผู้หญิงที่สวยด้วยนะคะคือต้องบอกว่าหนุมานเวอร์ชันไทยนี่ก็สุดๆจริงๆนะดังนั้นค่ะหนุมานก็เลยเริ่มจีบสุพรรณมัจฉาณตอนนั้นเลยก็จีบไปจีบมาแบบโอ้ยนี่มันจะต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ๆเลยที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกันต่างๆแม้ว่าสุพรรณมัจฉาจะแบบห้ามยังไงก็ตามสุดท้ายถามว่าห้ามอยู่ไหมก็ไม่อยู่นะคะไม่เคยมีใครห้ามหนุมานอยู่ในเรื่องนี้นะนะดังนั้นทั้งสองคนก็มีการสานสัมพันธ์กันต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนในที่สุดนะคะหลังจากสานสัมพันธ์เสร็จหนุมานก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะ in love อะไรกันไปมากกว่านี้สุพรรณมัจฉาจำได้ไหมว่าเจ้าบอกให้บริวารปลาขนหินข้าไปทิ้งอ่ะเอาหินข้ากลับมาคืนด้วยนะถามว่าสุพรรณมัจฉาทำให้ไหมสุพรรณมัจฉาก็ทำให้นะคะก็สั่งบริวารปลาทั้งหลายเนี่ยขนหินกลับมาคืนให้ที่เดิมเป๊ะสวยงามเหมือนเดิมปุ๊บหลังจากที่ภารกิจเสร็จสิ้นถามว่าหนุมานทำไงคะหนุมานก็หันไปบอกสุพรรณมัจฉาบอกว่าพี่รักน้องนะแต่ว่าเรื่องนี้มันคงเป็นไปไม่ได้คือพี่มีภารกิจที่พี่จะต้องทำคือมันก็เป็นธุระของกองทัพนะดังนั้นเดี๋ยวเสร็จสงครามแล้วเราค่อยเจอกันนะสุพรรณมัจฉาวันนี้พี่ไปก่อนและบ๊ายบายรักษาตัวด้วยว่าแล้วนะคะหนุมานก็สะบัดก้นกลับขึ้นฝั่งไปรายงานให้สุครีฟังทุกสิ่งอย่างค่ะว่าตอนนี้หินกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วแล้วก็ ดำเนินการจองถนนต่อไปจนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัดภาพมาที่สุพรรณมัจฉาค่ะ สุพรรณมัจฉาแบบอ้าวเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉัน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ กลัวก็กลัวพ่อค่ะ ดังนั้นสุพรรณมัจฉารู้ตัวว่าไอ้ที่เมื่อกี้สานสัมพันธ์อะไรกันเนี่ยฉันท้อง ดังนั้นสุพรรณมัจฉาก็เลยว่ายน้ำหนีหน้าไปเลยกะว่าแบบจะไม่เจอพ่อจนกว่าจะสำเร็จรุ่ร่วงการคลอดลูกครั้งนี้นะคะ สุพรรณมัจฉาก็เลยไปพักตัวอยู่ที่ริมชายหาดแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งทำให้วิวรู้สึกว่าคลิปวิดีโอนี้ยาวพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราตัดจบก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนหน้าซึ่งเป็นตอนค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะคะ นั่นก็คือตอนกำเนิดมัจฉานุนั่นเองเชื่อว่าเป็นตอนที่หลายๆคนรอฟังอยู่นะคะ โอเค ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จริงๆนางเงือกที่แบบครึ่งตัวเป็นคนครึ่งตัวหางเป็นปลาเนี่ยนะคะ จริงๆเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกค่อนข้างมากเพราะว่านางเงือกของไทยของเราหรือว่าเงือกของไทยเนี่ยส่วนมากที่เราอ่านๆกันอะมันจะมีบทนั้นบทนี้แง้มมาเล็กๆน้อยๆประมาณว่าเงือกแบบมีขามีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นรูปร่างเป็นคนนั่นแหละแค่มีหางเป็นปลางอกมาข้างหลัง ถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกภาพมัจฉานุน่าจะชัดก็คือตัวเป็นลิงมีขามีอะไร แล้วก็แค่มีหางปลาข้างหลัง คือถ้าตัดหางปลาทิ้งชึบก็กลายเป็นลิงปกติเท่านั้นเลยค่ะ ดังนั้นคิดว่านางเงือกก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็เรื่องราวก็น่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าเสื้อไม่เกี่ยวเรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวกับเสื้อเลยเนาะ